สวัสดีจ้า
สวัสดีครั บพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้
<laughs>
แซ่บๆออมดูกข้าง
มามามาพี่น้องมา
หมู
มากินข้าวนำกัน บ่เดึกปานใดมื้อนี้แต่หัก บัดลงพุ่นแล้วมันสิเดึกพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเคยเบิ่งแล้วพี่น้องกะ น้องเพิ่นก็ฮู้นิสัยน่ะ <laughs> กับข้าวก็บ่มีหยังเด้อ ทอดกุ้งใส่แป้งแป้งสุก อาการ เนี่ยบักมี่ เอามาจากบ้านแซลมอนพุ่นละ มาจากตู้เย็นไว้ เนียน แล้วนะ แล้วก็พอซุปเพิ่นอ้อมมันนี่นะแม่ตุนะพี่น้องจ๋า อ้อมเพียงจะอ้อมเพียงก่อนนะอ้อมกระดูกไม่ใช่ อ้อมซี่โครงอันน่ะโครงหมู
ลูกอ่อนพี่น้อง
<laughs> กระดูกอ่อน ใส่หมักถั่ว ใส่หมักแข้งแล้วก็ใส่อัน หมักบวบลาย สิปรุงแล้วไฟตู้ผึกลงเพิ่นว่า มามาพี่น้องมา เบิ่งน้องหลาทอดอันกุ้งให้
ชุบแป้งทอด
ชุบแป้งทอดกุ้งน้อยๆแม่ตุ่นว่าบ่เป็นดอกแม่ตุ่นกับคนบ้านนอกเนาะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ ทางลาวทางไทย ต่างประเทศในประเทศ มากินข้าวนะแม่ตุ่นเลยจ้า
แซ่บๆฮ้อนๆ
ลูกหลานอยู่ใกล้อยู่ไกลมาเด้อมาเด้อ มาเด้อร้านชาวมานา ชาวลาวบ่าวอีสาน อีสานน้ำพี่ น้ำป้าตุ่น
ลูกอ่อนมันยำกรอบกรอบกรอบ
อันนี้นมหวาน อ้ายพอสุกมาผมว่า เขาซื้อให้แต่ไปเฮ็ดงานพุ่นพี่น้องขนมหวานพอสุกพุ่น ใส่ตู้เย็นไว้กินข้าวแรกครับกินของหวานต่อนะพี่น้อง
ของหวานร้อนรองคอ
จะกินป่ะ กินไหมเนี่ย <laughs> มัวแต่ว่าเดี๋ยวเรากินปะ
ยังหน่อยสำเนาะเดียวหมด เมื่อถึง
จะว่าอยู่นั่นแหละ จะโง่มาหาหน้าที่ก็เหลื่อมอยู่ดอกพี่น้อง
ปรุงรสแล้วแซ่บแล้ว
แน่มันเนาะ
กินกับข้าวกันแล้ว อยู่อีสานนี่หากินยากนะพี่น้อง ตลาดอย่างเดียว อันนี้อยู่ทะเล สบาย
อยู่ใช้กับบางอย่างนะพี่น้องเนาะ ขอแต่ขยัน เปื่อยอยู่สิ
พอดี
ดุนะ
โอ้บ่เปื่อยแล้วเนาะพี่น้องกระดูก <laughs> ต้มเบิดมือบ่เปื่อยดอก มีแต่มันสิว่างกระดูกกันแน่เนื้อ เว้าได้แม่นใหญ่ กระดูกเปื่อยบ่แล้ววะ มีมุกอีกแล้ว มุกนี่มันก็แปลกอยู่เด้อ
อยากถามให้พ่อสุกงง
คนซื้อเนาะก็ตอบซื้อแล้วกระดูกมันบ่เปื่อยพี่น้อง ต้มจากมือบ่เปื่อยแล้ว
มื้อนี้กินข้าวเย็นเด้อพี่น้องเพราะมันเหนียว อยากกินให้มันหมด
แบบนี้ แบบที่เฮ็ดกินจะโดนแล้ว
ทำไมแม่เธอทำ เธอก็อยากกินแต่เนื้อมันแล้วก็เนื้อมันมา เนาะพี่น้อง
กระดูกคางกระดูกคางตัวอ่อนเนาะ
แล้วซุปเพิ่นอ่อม กระดูก ซี่โครงหมูนั่นกระดูกอ่อนมันนะพี่น้อง บอกพี่น้องอีกก่อนผู้เพิ่นมาน้ำหลังเนาะ <laughs> ใส่มะเขือพวง ใส่มะถั่วผักยาว เอาอันลูกที่พองๆนะพี่น้อง มองพองๆจังหน่อยนะ เอามาอ่อมแซ่บสุปก็แซ่บ
เปลี่ยนเมนูใหม่เด้อพี่น้อง มีแต่ตำอะไรเนาะบ่อย่างเนาะเอาออมใส่เนี่ย ใส่ดูกหมูใส่หยังไป ตำก็แซ่บคือเก่านะตำก็
อาหารลาวๆ
สีมือเนาะ
อาหารลาวๆกับข้าวบ้านเฮานะพี่น้องเนาะ แจ่มังมี่กะ อาหารลาวๆทั้งนั้นแหละ ฝากถึงพี่น้อง FC อยู่ใกล้อยู่ไกลเด้ออยู่ในประเทศนอกประเทศ
ขนุน กินหลายดีเด้อพี่น้องขนุนเนี่ย มันนวลขึ้นนวลขึ้นนะอิ่ม อึมเอา แกงใส่หมูน้อยก็ได้แต่มันมีเนาะ
แต่มาบี้จะบูมันบันมันเป็นบนมือ
เอา เหลือ30กว่านี่ยายนี่ แห้งเบิดละไหมเนาะ เหลือ30น้ำก็แห้งเบิดแล้ว สะไปสะมาเห็นแต่ปลาด้อยลองๆ
ก็โฆษณาอยู่ละ
โอ้หลายบ่ได้เด้อเรากินเบิด เอาไว้แต่พัก แถวแล้วดี พอชุบกินแต่น้ำ
แขวจะเอาไปใส่ แขวจะล่วงมาสิผู้ใดต่อย
มันจะฟันหนาเด้อ ฟัน ปลอม ฟันแท้เบิดละ
นั่นเขาว่าเฒ่ายังบ่ยอมพี่น้องจ๋า พอชุก เพิ่นยังอยากได้อายุเพิ่น18 ปีว่าซั่นเอ้ยบ่อายชาติ โอ้ยสิบังมีพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนเด้อมื้อนี้ มืดๆคือฝนสิตกกว่า
ฮ้อนเจ้ากับไปแล้ว น้ำในกระถางมีเยอะแยะ พ่อสุกเพิ่นเฮ็ดอ่อมพี่น้องจ๋า เต็มถ้วยตักออกมาหมดอุดหลุด มื้อนี้สงสัยแซ่บ
แซ่บครับ
บ้านแม่ตูนนี้แต่พ่อสุกเด้อทำกับข้าวพี่น้องจ๋า เพราะว่าเพิ่นเป็นครัว พ่อครัว แม่ตูนทำแล้วบ่ถืกปากเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นก็ติเค็ม เดี๋ยวเพิ่นก็ติจาง เดี๋ยวก็ติเผ็ด ทุกอย่างแต่เพิ่นติแล้วแม่ตูนไม่ต้องทำเลย ต้องนั่งรอกินอย่างเดียว ทำงานพอ เอาละใหญ่ห้าง เบิ่งเดี๋ยวหน้าแหละพี่น้อง เพิ่นสิเบิ่งให้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปต่อคลิปหน้าจ้า ขอขอบคุณมากๆ ทุกเม้น ทุกกำลังใจ ทุกการติดตาม และทุกพี่น้องรับชมทุกท่าน ขอขอบคุณมากๆ จ้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับผม
ไม่ใช่ ฝากเนื้อฝากตัว